พี่น้อง คลิปนี้มาเปิดกล่องพี่น้อง สั่งไอ้เลื่อยยนต์จากไอ้ Lazada มาพี่น้อง ดากอน ดากอน 599 มั้ง เดี๋ยวมาเปิดเบิงพี่น้องว่ามันจะตรงปกไหม มาเบิงกันเลยพี่น้อง ว่ามันสิเป็นอะไร สดสดร้อนร้อนๆพี่น้องเอ้ยหากะมา แต่ยังไม่ได้เปิดดูก็เลยถ้าเปิดพร้อมกันกับพี่น้องนี่แหละ ดูไปพร้อมกัน ว่ามันสิตรงปกบ่ดากอน 599ไอ้ยดากอน 599i ตอนแรกผมว่าจะเอารุ่นไอ้899พี่น้อง รุ่น 899 แต่ทีนี้ผมมาคิดไปคิดมาแล้ว ไอ้รุ่น 899 นี่ผมไม่ชอบเอากรองอากาศมันพี่น้อง กรองอากาศมันเป็นแบบกระดาษไหม ผมก็เลย โอ้ยวะมาคิดคิดดู มันยากพี่น้อง มันยากแบบไหนก็ยากตอนที่ไอ้มันไอ้เวลาเราไปใช้งานนะพี่น้อง ถ้ามันเป็นกองกระดาษเนี่ยเราได้เป่า แต่แบบนี้มันไม่ใช่กองกระดาษอ่ะนี่ได้ของแถมเนี่ยเนี่ยแบบนี้นี่ถังน้ำมันเนี่ยพี่น้อง ไอ้ถังน้ำมันแบบนี้เนี่ยมันดีพี่น้อง มันดี มันดีกว่าถังน้ำมันแบบเล็ก ๆ แบบผสมแบบอันนี้น้อยๆนะสู้แบบนี้ดีกว่าพี่น้องแล้วก็ผมสังเกตนะเลื่อยยนต์ที่เขาแถมไอ้กล่องผสมน้ำมันแบบนี้มาเนี่ยส่วนมากเนี่ยเลื่อยยนต์อ่ะมันจะเป็นงานละเอียดพี่น้องเลื่อยยนต์มันสีสวยงามที่ผมสังเกตนะแต่ถ้าเลื่อยยนต์แบบรุ่นไหนก็ตามที่เขาให้กระป๋องผสมน้ำมันมาแบบเล็กๆอ่ะกระป๋องล็อกน่ะพี่น้องเขาเคยเห็นอยู่เนาะแบบนั้นอ่ะส่วนมากอ่ะจะเป็นงานเกรด B ซะมากกว่าแต่ถ้างานแบบนี้มันจะเป็นงานละเอียดพี่น้องผมจากที่ผมสังเกตนะแต่ก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวรอดูกันพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งของแถมกันพี่น้อง ได้อันนี้ แล้วก็ได้กรวย แล้วก็ได้โซ่มาพี่น้อง โซ่ก็เป็นโซ่รุ่นเล็กพี่น้องดากอนสองหน่อพี่น้องเอ้ยสองหน่อหลังเหลี่ยมสองหน่อหลังเหลี่ยมนี่สองหน่อหลังเหลี่ยม คล้ายๆกับสตินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอารมณ์ตัดคล้ายๆกัน ผมคิดว่านะแต่ความทนทานก็อาจจะสู้สตินไม่ได้แต่ก็เดี๋ยวรอดูเนาะเราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับงานแม่นบ่ของแพงมันก็ต้องทนเป็นธรรมดาแม่นบ่ไอโซ่เส้นเดียว แล้วก็ได้อุปกรณ์นี่แหละพี่น้องก็ดูดีอยู่ดูดีอยู่ได้ตะไบตะไบอันนี้ใช้ไม่ได้หรอกพี่น้องตะไบวันนี้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ดอกก็ได้ไขควง ได้บล็อกได้หกเหลี่ยมมาโอเค พื้นฐานพี่น้อง ได้อันนี้มาด้วยท่อเดียว ท่อรูเดียว แบบนี้นี่ มันสิบ่ค่อยแห้งพี่น้อง ถ้าเราจะใส่เราต้องไปทะลวงตรงนี้ให้มันโล่งกว่านี้หน่อยนึง แต่ก็ดีเนาะของแถมเนาะ แล้วก็ฝาประกับก็ธรรมดาพี่น้อง ธรรมดา เดี๋ยวดู ว่า แล้วก็ได้บาร์ โอ้ แถมตะไบมา โอ้ตะไบแบบนี้ ใช้ได้อยู่พี่น้อง ตะไบเขาแถมตะไบแบบนี้มาใช้ได้อยู่ใช้ได้เนี่ย อันนี้ยี่ห้อไอ้ ม้าลอดห่วงพี่น้อง ม้าลอดห่วง ตะไบนี้นี่ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่เนี่ยใช้ได้ ส่วนตะไบตัวเนี้ยที่เขาให้มาแบบเนี้ยใช้ไม่ได้พี่น้อง ตัวนี้ใช้ได้อยู่ถือว่าดีอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ดีหรือเปล่านะ อันนี้ก็แถมมาก็ปกติ เดี๋ยวมาดูเครื่องกัน หมดแล้ววะ หมดแล้ว เดี๋ยวมาดูเครื่องกัน ชึบ เบิ่งเครื่องกันพี่น้องว่ามันจะยังไง เห็นบ่นี่ โอ้บ่เห็นปานใดอ่ะวางข้างล่างดีกว่าเนาะ เห็นบ่โอเคเห็นอยู่ นะ นี่ งานนี่ เนื้องาน ละเอียดดีอยู่พี่น้องละเอียดดีอยู่ สมกับราคาอยู่ ผมคิดว่านี่เห็นบ่เขาพ่นสีอะไรมาให้เลยนี่เห็นบ่ ไอตัวเนี้ย ตัวแข้งเครื่องนี่พ่นสีมาให้แบบเนี้ย ก็ถือว่างานกับละเอียดอยู่พี่น้องงานละเอียดอยู่ สวยงามอยู่ เดี๋ยวดูกองมันพี่น้องท่อ3รู เดี๋ยวจะเบิ่งกองมัน โอ้ คือมาแข็งแต่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปวดบ่ได้พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวไปเอาคีมล็อกมาอันนั้นก่อนคีมล็อกมาเปิดก่อนพี่น้อง เอามาแล้วพี่น้อง ต้องได้ใช้ คีมมาเปิดพี่น้องเอ้ย แน่นโพดเนี่ยเขาขันมาให้แน่นโพดนี่ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งระบบกรองอากาศมัน โอ้ย มันเปิดยากแท้ล่ะ โอ้ย โอเค โอ้ ของใหม่ฟิตธรรมดาพี่น้อง นี่ที่ผมมักคือ ผมจะชอบกรองอากาศแบบนี้พี่น้อง เพราะว่าแบบเนี้ย คือเราใช้งานไปนานๆมันสิดำพอมันดำปุ๊บเนี่ย เราเอาน้ำมันฉีดล้างได้แต่ถ้าเป็นกรอง อากาศที่เป็นกระดาษเนี่ย พอใช้งานไปนานๆนะเราเป่าลมยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมเนี่ยพี่น้องมันว่าง่ายคือมันใช้งานได้ ไม่นานเราก็ต้องเปลี่ยนกรองเสียเงินเปลี่ยนกรองอีกพี่น้องแต่แบบนี้เนี่ย ใช้จนเครื่องพังก็ไม่ต้องเปลี่ยนเห็นบ่คือผมชอบกรองอากาศแบบนี้แหละ ผมก็เลยตัดสินใจเอาตัว 599ผมก็เลยไม่เอาตัว 899 เพราะว่าดราก้อนมันก็มีตัว 599 เนาะ แล้วก็ตัว 899 มันสิ ลูกสูบมันสิใหญ่ไปกว่านี้ อันนี้มันก็เป็นรุ่น 5800 เหมือนกันแหละพี่น้อง แต่ก็เดี๋ยวลองเบิ่งดูความแรง เบิ่งระบบโช้คเป็นยังไง ระบบโช้ค เป็นแบบดันธรรมดาพี่น้องโช้คแบบดันธรรมดา ก็ สวยงามอยู่นะผมว่านะ ก็ งานละเอียดดีพี่น้องงานละเอียดดีอยู่พลาสติกอิหยังก็หนาดีอยู่ ก็ สวยพี่น้องสวยงามอยู่ คือไม่ดีกว่างานเกรดถูกทั่วไปเนี่ย อันนี้มันถูกก็จริงพี่น้องแต่ว่ามันก็ ชิ้นงานมันละเอียดกว่า ผมซื้อมาใน Lazada เนี่ย 1,300 พี่น้อง 1,300 บาท 1,300 บาทถ้วน นี่ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ผมสิไปตัดไม้ให้พี่น้องฟังเสียงให้เบิ่งพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ แกะกล่อง 599i อ่ะโอเค